สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับผู้ที่รู้สึกสะดุดตากับภาพหน้าปกคลิปของเรานะคะ ก็ไพ่ของเรานะคะ การอ่านไพ่ของเราในแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการอ่านไพ่แบบกึ่ง Random นะคะ ก็คือว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเข้ามาดูคลิปของเราในทุกๆคลิปนะคะ ก็เลือกดูเฉพาะเอ่อที่ภาพมันเด้งขึ้นไปที่หน้าฟีดของคุณแล้วคุณรู้สึกสะดุดตานะคะ นั่นหมายความว่าการอ่านไพ่ของเราในคลิปนั้นนี่มีสารที่ต้องการจะสื่อถึงคุณนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ หรือถ้าใครเข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่นะคะ แต่ว่า ถ้าคุณสะดุดตาแล้วเนี่ยแสดงว่าไพ่อยากจะให้คุณเก็บเอาประสบการณ์ที่เราจะเล่าให้ฟังในการอ่านไพ่นะคะนำไปใช้ได้อาจจะหมายถึงในอนาคต หรือว่าอาจจะไปเป็นคำแนะนำให้คนอื่นเหมือนกับว่าเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้คุณนั่นเองค่ะ หรือว่าใครอยากเข้ามาฟังคลิปของเราในทุกๆคลิป เพราะว่าฟังแล้วเพลินดีอาจจะฟังเป็นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ อืมเรามองว่าการอ่านไพ่ในทุกๆครั้งของเราจะมีคำแนะนำดีๆเสมอนะคะ คุณก็สามารถเก็บไปใช้ได้นั่นเองค่ะ การอ่านไพ่ของเราเป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือว่าคุณจะเปิดเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ และผลของไพ่นั้นเนี่ยจะเอ่ออยู่ที่ประมาณ สามสิบ วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดเข้ามาฟังคลิปคลิปนั้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้การเปิดไพ่ของเราจากไพ่ทาโร่สิบใบนะคะ เรามองว่าคนที่เปิดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้คนที่ถูกดึงดูดเข้ามาเนี่ย มักจะเป็นคนกลุ่มที่ตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับภาวะที่เหมือนกับว่า เอ่อกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ คุณยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังมีหนทางข้างหน้าอยู่ไหมนะ แต่ว่าคุณก็เดินมาแล้ว ออกเดินทางมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นชัดเจนว่า เอ๊ะ มันจะไปถึงไหมนะ บางคนมีความฝันความอะไรที่คุณไล่ตามนะคะ ออกมา แต่ว่าทำไมพอลงมือทำแล้วอุปสรรคมันเยอะจังนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เราวางแผนแล้วมันไม่ได้หรือมันไม่ใช่หรือมันไม่ใช่แนวทางของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นมันเป็น The Moon นะคะ The Moon คือไพ่ที่คิดมากวิตกกังวลนะคะ แล้วก็เหมือนกับคิดวนๆอยู่อย่างนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ถึงกับ เอ่อไพ่ที่ความวิตกกังวลเกิดจากความเครียดนะคะ มันเป็นความวิตกกังวลกับอนาคตในสิ่งที่มองไม่เห็นแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไพ่เกี่ยวกับความเครียดขึ้นในสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้มันจะขึ้นมาเป็นเก้าดาบเนาะ แต่เนี้ยมันขึ้นมาเป็นแค่ The Moon นะคะ ใบต่อมาก็คือไพ่ Chariot อันนี้ก็คือไพ่ที่เราบอกว่าคุณได้เดินหน้ามาแล้วนะคะ เพราะ Chariot หมายถึงว่า เออเป็นการลุยไปแล้วค่ะ เป็นการที่จะต้องลุยต้องทำนะคะ แล้วเราก็มองว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่ เหมือนเป็นนักรบอะ Chariot คือนักรบเนาะ ก็คือว่า เอ่อ มีอะไรก็พร้อมลุยพร้อมทำนะคะ แล้วก็ เอ่อ สู้นะคะ ไม่ถอยนะคะ ไม่กลัวนะคะ อ่ะ มีอะไรก็ไป เขาเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้า <laughs> ประมาณนี้นะคะ แต่ Chariot มันก็ยังหมายถึงว่าหนทางหรือระยะทางหรือสิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยมัน มันยังเป็นหนทางที่ยาวไกลนะคะ แล้วก็อยู่ที่ค่อนข้างเหมือนกับว่ายังไม่ใช่เวลาที่มันจะถึงง่ายๆนะคะ แต่ว่าคุณไม่ต้องย่อท้อนะ พอเราเปิดเปิดมาตอนแรกเนี่ยเราก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> มีไพ่ร้ายขึ้น แต่ว่าหลังจากไพ่ร้ายแล้วเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ โอเคว่าเรามองว่าช่วงเวลา สามสิบ วันนี้เอ่อสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันจะทำให้คุณเริ่มมีชื่อเสียงในวงการของคุณและเริ่มเป็นที่รู้จักนะคะเอ่อพอเริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ยเอ่อถ้าเป็นการค้าขายเนี่ยมันก็จะเริ่มมีลูกค้าค่ะประจำเข้ามามากขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นหมายถึงว่ามีคนรู้จักค่อนข้างมากนะคะให้ความช่วยเหลือค่อนข้างมาก เอ่อไม่มากขึ้นละกันเพราะว่า The Star ขึ้นนะคะ The Star เป็นเรื่องของความแบบมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เริ่มจะโดดเด่นนะคะเริ่มฉายแสงแล้วนะคะก็ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ย เออมันมีอนาคตแน่ๆนะคะแต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะอาจจะไกลหน่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มที่จะทำให้เห็นผลขึ้นมาแล้วนะคะแล้วเราก็มองว่าในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่เนี่ยเป็นอะไรนะคะ Seven of Cups ขึ้นมาก็หมายถึงว่ามันกำลังจะมีตัวเลือกทางเลือกมาให้คุณได้เออ เลือกนะคะมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า Seven of Cups เนี่ยมันจะเป็นทางเลือกที่ มีมากกว่าหนึ่งทางหรือเลือกแค่ใช่ไม่ใช่นะคะมันมีมากมายมากกว่านั้นนะคะ ก็ถ้าใครกำลังรอโอกาสหรือรอจังหวะที่มันเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่เข้ามาแล้วเนาะแต่ถ้าใครรู้สึกว่า <laughs> ไม่อยากเลือกหรืออะไรเงี้ยมันก็จำเป็นที่เหมือนกับว่าจะต้องเจอบททดสอบของชีวิตที่คุณจะต้องเลือกนะคะเลือกเดินแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะโดยเรามองว่าหนทางข้างหน้าของคุณเนี่ยมันจะมีจุดที่ทำให้คุณรู้สึก เหนื่อยสักหน่อยเนาะเหมือนกับว่ามันต้องเสียสละอะไรไปบางอย่างแล้วก็ละทิ้งอะไรไปบางอย่างนะคะมันถ้า ใครอยู่ในสถานการณ์ที่เจอพลังงานแย่หน่อยนะคะคุณก็อาจจะต้องเอ่อเสียสละไปแต่เรามองว่าการเสียสละครั้งนี้ถ้าเป็นตัวเงินอย่างเช่นเงินเนาะเราก็มองว่ามันเป็นการลงทุนนะเนาะมันไม่ใช่ว่าเอ่อสิ่งที่คุณได้มามันจะเป็นลาภลอยอะค่ะมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำไปอะค่ะไม่มีอะไรที่มันได้มาฟรีๆนะคะสำหรับคนที่เปิดเข้ามาฟังไพ่กองนี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณอยากได้อะไรคุณต้องลงมือทำไปก่อนลงแรงทำไปก่อนลงทุนทำไปก่อนนะคะแล้วก็เอ่ออาจจะต้องก้าวออกมาจากความคิดเดิมๆนะคะความวิตกกังวลของคุณที่กล่าวมานะคะเพราะว่าไพ่ Eight of Cups หมายถึงว่าการเดินออกจากอะไรบางอย่างนะคะอาจจะหมายถึงว่าเดินออกจากความหลังของคุณก็ได้นะคะถ้าคุณเคยทำอะไรล้มเหลวมาก่อนเนี่ยไพ่บอกว่าอย่าตัดสินตัวเองนะคะจาก เอ่อสิ่งที่มันเคยล้มเหลวมาก่อนคุณต้องอย่าลืมว่าการที่คุณล้มเหลวมาเนี่ยคุณต้องมีประสบการณ์กับมันแล้วนะคะ เอ่อถ้าคุณไม่ได้ดำเนินการทุกอย่างแบบเดิมอีกผลลัพธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแต่ว่านั่นแหละมันก็ต้องเกิดจากการเสียสละอะไรไปสักหน่อยนะก่อนที่จะได้มา ทีนี้ว่าหลังจากคุณเสียสละอะไรไปแล้วเนี่ย The Tower ขึ้นนะคะ The Tower นี่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะปัจจุบันทันด่วนแบบพรึบพรับนะคะเอ่อถ้าไพ่ที่มันขึ้นต่อจากนี้มันเป็นไพ่ร้ายเราก็คงจะเตือนให้คุณระมัดระวังนะคะแต่ว่าไพ่ที่มันขึ้นมาต่อจากนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะเรามองว่าสถานการณ์ที่คุณคิดถึงอยู่นั้นนะคะหลังจากที่คุณเสียสละลงมือลงแรงทำอะไรไปอย่างหนักแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลแบบทันตาเห็นนะคะ เอ่อไพ่ใบต่อมามันคือไพ่ Ace แล้วก็ Page นะคะไพ่ Ace แล้วก็ Page มันจะหมายถึงไพ่เลขหนึ่งนะคะก็คือว่า เออมันคือการเริ่มต้นนะคะการนับหนึ่งนะคะโดย Ace of Wands นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะก็คือเหมือนกับ ต้นไม้ที่มันถูกตัดนะคะ แล้วมันก็กำลังแตกกิ่งก้านขึ้นมานะคะ กิ่งก้านกิ่งแรกที่มันแตกเนี่ย หมายถึงว่ามันได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตนะคะ การแทงยอดของต้นไม้เนี่ยมันหมายถึงว่ารากฐานทุกอย่างเนี่ยมันมั่นคงแล้วพร้อมที่จะแทงยอดออกมาแล้วนะคะ ต้นไม้เนี่ยในการแทงยอดเขาจะต้องใช้สารอาหารค่อนข้างมาก มันแสดงว่าสิ่งที่คุณทำมาที่เราบอกที่คุณทำมาอย่างหนักเนี่ย มันทำให้รากฐานรากของต้นไม้ต้นนั้นนะมันอย่างรากรากลึกแล้วก็มั่นคงแล้วนะคะ การที่คุณรดน้ำใส่ปุ๋ยมันเนี่ยมันได้ถึงเวลาละที่มันจะแทงยอดออกมานะคะ แล้วก็เมื่อต้นไม้แทงยอดแล้วเนี่ย ถ้าคนเลี้ยงต้นไม้นะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงต้นไม้นะ หมายถึงว่าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยมันมีโอกาสรอดสูงมากแล้วค่ะ มันจะไปได้ต่อไปแล้วค่ะ แข็งแรงแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็ Page of Swords เนี่ยขึ้นมาเหมือนกับว่า <laughs> เอ่อ คุณตั้งดาบรอละ คุณเป็นคนที่มีความที่อะไรเข้ามาคุณก็ไม่กลัว คุณตั้งดาบรอละ อะไรเข้ามาเนี่ยก็พร้อมที่จะฟันฝ่าไปได้นะคะ เราก็เลยมองว่าอุปสรรคที่มันจะเข้ามาต่อจากนี้มันไม่ได้ยากลำบากมากแล้วนะคะ คุณมีเหมือนภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ มั่นคงแล้วนะคะ ยืนอยู่บนยอดดอยแล้วเนี่ย มันถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ Seven of Pentacles นะคะ ก็คือไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญคือการที่เราได้หว่านเมล็ด แล้วก็ปลูกแล้วเราก็เฝ้ารอให้มันผลิดอกออกผลนะคะ โดยที่เจ็ดเหรียญนี้ก็คือ เอ่อดอกผลน่ะมันกำลังผลิขึ้นมาแล้วนะคะ จากการทำงานอย่างหนักนะคะ ดังนั้นถ้าใคร <laughs> ได้ ทุ่มเทแรงกายทำอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องท้อนะคะ ห้ามท้อเด็ดขาดนะคะ ผลกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วว่าพอมันถึงเวลาของมัน มันจะเกิดแบบพรึบพรับนะคะ แบบว่าคุณยังไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นจากหน้าไพ่กองนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเตือนได้เหมือนกันนะคะ Five of Pentacles นี่ยังเป็นเรื่องให้เตือนเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระวังปัญหาสุขภาพ ถ้าคุณได้บางทีคุณทำนู่นนี่มากเกินไปจนลืมมาสนใจตัวเองเนี่ยให้ระวังด้วยนะคะ ส่วนหน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะ แล้วก็ ระวังเรื่องโรคติดต่อต่างๆนะคะ แล้วก็สภาวะที่ภูมิคุ้มกันตัวเองมันจะ บกพร่องเนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้เหมือนกันนะคะ เพราะในรูปเป็นเรื่องเป็นรูปของหิมะตกเนาะ ร้อนๆหนาวๆแบบนี้นะคะ ให้ระวังให้ระวังการติดเชื้อ ให้ระวังการติดโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นโควิดมันก็ยังมีอยู่เนาะ ก็อย่าหลวมเนาะ แล้วก็รวมถึงพวกไข้เลือดออกอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยุงก็เยอะขึ้นนะคะ เหมือนไพ่เตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพประมาณนึงนะคะ รวมทั้งระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยหน้าฝนเนาะ การขับรถขับราต่างๆนะคะไพ่ The Tower ขึ้นเนี่ยมักจะหมายถึงอุบัติเหตุเนาะ บางทีการที่คุณทำอะไร เอ่อ Chariot นี่มันยังหมายถึงคนที่มีความ อาจจะไม่ถึงกับมุทะลุนะคะ แต่ว่าทำอะไรไปแบบว่าบางทีลุยไปดับหน้าไปแตะเอาดับหน้า <laughs> ประมาณนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้เราขาดความรอบคอบได้ อย่างเช่น คุณจะรีบไปทำงานจำเป็นที่ต้องไปเคลียร์งานต่างจังหวัดนะคะ แต่วันนั้นฝนตกหนักอะไรแบบเนี้ย ไพ่เตือนว่าให้คุณระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ถ้าจะไปก็ขอให้ขับรถช้าๆ แล้วก็มีสติตลอดเวลานั่นเองนะคะ โอเค เราว่าเรามองอะไรไม่เห็นจากหน้าไพ่กองนี้แล้วนะคะ สรุปก็คือ เอ่อ สิ่งที่คุณทำกำลังจะได้เห็นผลนะ อย่าเพิ่งย่อท้อนะคะ ใครที่กำลังท้ออยู่ในกลุ่มนี้เนาะ แล้วก็เราจะเปิดไพ่ออราเคิลเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ โดยวันนี้เราจะเปิดประมาณสองใบแล้วกันนะคะ โดยใช้สำรับนี้นะ โอเค ใบแรกค่ะ ออกกำลังใจ ไพ่บอกว่าหากรู้สึกไม่มีสมาธินะคะ วอกแวกง่าย ให้ใช้วิธีนี้ดู หนึ่ง จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อ่า อาจจะเป็นการฟังเพลงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการทำสมาธิอย่างเดียวนะคะ เอ่อ งานอดิเรกของใครหลายๆคนก็เป็นการฝึกสมาธิได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปนะคะ เอ่อการอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะคะ สมัยนี้ อืม อ่านหนังสือเราแนะนำให้อ่านเป็นเล่มมากกว่านะคะ เป็นเล่มเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นสมุดที่เราจับต้องได้นะ แต่หมายถึงว่าไม่ใช่อ่านแบบตาม Facebook อะค่ะ ที่เลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะว่าแบบนั้นมันจะไม่ก่อให้เกิดสมาธิ เนื่องจากว่าพอเรารู้สึกเบื่อ เราก็จะเหมือนกับเลื่อนผ่านไปนะคะ ไม่อยากให้อ่านข่าวแบบนั้นนะคะ ถ้าอ่านอาจจะเป็นบทความหรือเป็นอีบุ๊กก็ได้นะคะ ที่เราอ่านและสามารถจับใจความและสรุปใจความได้ นี่เป็นการฝึกสมาธิที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้เราลด เอ่อ ภาวะของการมีสมาธิสั้นลงได้นะคะ แล้วก็ข้อสองบอกว่าปล่อยใจให้ไหลไปกับความคิดเรื่องไม่ปล่อยใจ ให้ไหลไปกับความคิดนะคะอ่ะอย่าฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะ อืม บทสนทนาในหัว ดับความคิดโดยเฉพาะเรื่อง โดยเฉพาะความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดหรือว่าเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิด อันนี้เนี่ยหลายคนเป็นเราก็ชอบเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ พอรู้สึกตัวทีก็ต้องแบบ เฮ้ย ฉันจะคิดทำไม คิดไปก่อนล่วงหน้าทำไมวิตกกังวลไปก่อน ทำไมวนวนวนอยู่แบบนี้นะคะ ก็ถ้าทำสองอย่างนี้แล้วก็จะทำให้มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็วอกแวกน้อยลงนั่นเองนะคะ อ่า เหมือนกับใบนี้เนาะ เดอะมูนขึ้นนะคะ <laughs> มูนเป็นคนที่อาจจะวอกแวกง่าย คิดอะไรคิดไปก่อนนะคะ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกแล้ว ว่าความเครียดของคนกลุ่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดจากเรื่องที่แก้ปัญหาไม่ได้ แต่เป็นเรื่องที่คุณอาจจะคิดมากคิดไปเองคิดไปก่อนนะคะ เอ่อ ไพ่ขึ้นมาตรงกันเลยเนาะ โอเค ขออีกสักใบหนึ่งค่ะ จุ๊บ อืม ฝึก ฝึก ฝึกนะคะ บอกว่าเช่นเดียวกับกีฬาหรืองานฝีมือ การเจริญสติ พูดถึงเรื่องสติทางนั้นเลยเนาะ และสำรวจใจการแก้ไขตัวเองเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาผ่านการฝึกฝนได้นะคะ อืม ถ้ารักที่ปฏิบัติชอบ ต้องชอบปฏิบัติ ต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกให้ต่อเนื่อง ต้องเห็นคุณค่าของการฝึก เนี่ย และโทษของการไม่ฝึก ทำให้การฝึกเป็นเรื่องสนุกให้ได้นะคะ นี่สำคัญมากนะคะ เหมือนกัน เราเคยแนะนำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ น้องๆเด็กๆนะ ที่เราบอกว่า เออถ้าใครไม่ชอบเรียนหนังสือเนาะ เราได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะ เราจำไม่ได้ว่าคลิปไหน แต่เราบอกว่า เออให้เหมือนกับว่า ทำให้มันเป็นเกมก็ได้นะคะ การสอบเนี่ย ให้เป็นเหมือนกับว่าเราไปพิชิตเอ่อบอสนะคะ ไปตีบอสให้แตกให้ตายนะคะ อาจารย์เป็นบอสนั่นเองนะคะ ครูเป็นบอสนะคะ เราต้องไปตีนะคะ แบบนี้มันก็จะทำให้การเรียนของเราสนุกมากมากขึ้นนะคะ เป็นการแข่งขันกับตัวเองนะคะ อ่า แล้วนี่ก็ใช้ในเรื่องของการเจริญสติการฝึกจิตใจนะคะ ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าขยันก็ฝึกเบื่อก็ฝึกขี้เกียจก็ฝึกผิดพลาดพลั้งเผลอก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ใช่นะคะ ไพ่เหมือนกับพูดว่าอย่าย่อท้อนั่นเองฝึกฝึกฝึก ถ้าเรามองไม่ไม่ตีความไปในเรื่องของการเจริญสติก็ได้นะคะ เราก็มองว่าเหมือนไพ่ต้องการจะบอกว่าอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะ ถ้าผิดพลาดล้มลงก็ลุกขึ้นในจุดจุดนั้นนะคะ แล้วก็วิ่งแล้วก็ก้าวต่อไป ถ้าเราถอยมันก็จะเหมือนกับเดินถอยหลังเนาะ มันไม่มีทางที่เราจะไปถึงจุดหมายที่เราต้องการได้นะ ถ้าเจ็บก็พักนะคะ พักแล้วพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปต่อ ถ้าเรายังรู้สึกว่าเราอยากจะไปให้ถึงจุดหมายจุดนั้นอยู่นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค มันท้อ มันเหนื่อย มันกินกำลังใจเหลือเกิน ก็เปลี่ยนเส้นทางก็ได้นะคะ คนเรามีฟรีวิลเสมอ ก็คือว่าคุณสามารถ มีสิทธิ์เลือก มีชีวิตชีวิตหนึ่งแล้วเนี่ย อยากทำอะไรก็ทำนะคะ แต่ว่า ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่ง ล้มเหลว แล้วก็อย่าเพิ่งท้อเนาะ อืม เอ่อ เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ นอกจากว่ามันจะไม่เหมาะสมไม่ใช่ทางจริงๆแล้วอะ สุดท้ายแล้วถ้าจะต้องเปลี่ยนก็ค่อยว่ากันค่ะ แต่ถ้ายังไปไหวก็ไปต่อนะ เริ่มที่นี่เดี๋ยวนี้เลยแบบนี้นะคะ โอเค เรามองอะไรไม่เห็นจากหน้าไพ่กองนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจเข้ามารับฟังการอ่านไพ่ของเรามากนะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอ่านไพ่ของเรานะคะ จะเป็นจุดสะดุดเล็กๆในชีวิตของใครหลายๆคนให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย